เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีปัญหาปวดหลังปวดร้าวลงขาเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งไปฟันธงว่าจากกระดูกหรือหมอนรองกระดูก โดยที่ไม่ตรวจวินิจฉัย เพราะอาจารย์เจอประสบการณ์มามากมายที่ว่าคนไข้มา บอกว่ากระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูกทับเส้นพออาจารย์มาตรวจ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกอักเสบ หรือเกร็งตัว นะหมายเหตุไว้เลย นะอย่าให้ไปหลอกคนไข้เขาอีก นะครับเราต้องตรวจแยกโรคคนไข้บางคนกลัวกังวลมาก นะมาจากเห็นไหมเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์มาจากที่ไหนก็แล้วแต่ นะกระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูกทับเส้นโอ้หมอนรองกระดูกคุณจะอยู่ได้ไงสองปี ปวดตายแล้วนะ ตัวนี้ piriformis ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญ นะเดี๋ยวเราไปดูลายกล้ามเนื้อ นะเกาะกัน นะเกาะมาขอบนี้ และอีกห้ามัดที่เหลือก็จะมี เรียงลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่ม เมื่อกี้ piriformis ใต้ลงมาตรงนี้ก็จะ อ่าเป็น กลุ่มกล้ามเนื้อ ตรงนี้ก็จะมี gemellus obturator obturator magnus minimus externus internus นะครับเดี๋ยวนะ obturate obturator เอ่อ externus กับ internus อันนี้สองมัดเป็นมัดที่สองมัดที่สาม มัดที่สี่ที่ห้า เป็น gemellus ชื่อไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เล่า inferior กับ superior มีสองมัดเหมือนกันมัดที่หกมัดที่หกนี่ก็ quadratus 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 femoris หกมัด ทีนี้มันเรียงเล็กๆอย่างนี้โดยเฉพาะโดย quadratus quad quadratus เอ่อ quadratus femoris เนี่ยจะเกาะแถวนี้เกาะล่างๆเลยเป็นแผ่น นะถ้าตรงนี้เรากดล่างสุดตรงใกล้จุดนั่ง แล้วคนไข้หลายคนที่นั่งเยอะๆแล้วจะเจ็บ เกิดจากกลุ่มหกมัดตรงนี้ครับซึ่งเรียงอยู่แถวนี้ เรียงอยู่แถวนี้โดยเฉพาะร่องนี้ บางร่องสอดมาตรงนี้ แล้วก็ piriformis มัดใหญ่มาจากตรงนี้ นะครับ พวก obturator ก็สอดมาตรงนี้แล้วสอดเข้ามาข้างใน นะ gemellus inferior อะไรเลยเหมือนกัน quadratus ก็อยู่แถวนี้เนี่ยกลุ่มแถวเนี้ยกลุ่มข้างล่าง นะถ้า maximus กับพวก medius อะไรนี่อยู่ข้างบน แต่ถ้ากลุ่ม external rotator เนี่ยอยู่ข้างล่างมาเกาะอย่างนี้เวลาเกาะตรงนี้พอเรามันมันดึงมันก็ช่วยหมุนไปข้างหลัง เห็นไหมมันก็กล้ามเนื้อมันก็เลยอยู่ด้านหลัง
ทำไมชื่อเหมือนกันกับตรงเอวเหรอคะคอลลาตา
อ่าแต่ต่างกันตรงนี้ femoris
ฟิโมลิส
ความว่า quadratus มีหลายมัด
อ่า
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวแยกคำว่า quadratus แปลว่าสี่เหลี่ยม ไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้ก็ quadratus lumborum lumbar แปลว่าเอว
อ่าลัมบ้าลัมบาลู
อ่าแต่ตรงนี้ quadratus femoris
อ่า
แสดงว่าอยู่ที่ขา อยู่ที่ femur
อ่า femur
อ่าตรงนี้ quadratus lumborum
อ่าลุม
มันชื่อชื่อยาว
อ่า
แต่ quadratus แปลว่าสี่เหลี่ยม คือลักษณะกล้ามเนื้อเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม
อ่า
เดี๋ยวอาจารย์จะชี้ให้ดูในนั้นนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นปัญหามาก เนื่องจากกลุ่มนี้มันอยู่ทางด้านหลัง เวลาถ้าเราจะยืดกลุ่มกลุ่ม external rotator เนี่ย เราต้องทำ internal rotation ใช่ไหม stretch หมุนก็คือไขว้ไขว้ในไขว้ในเสร็จแล้วก็มันอยู่ทางด้านหลัง มันก็น่าจะทำหน้าที่ extension ด้วย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะยืดเขาเราก็ต้องทำหน้าที่ flexion flex ไปข้างหน้าเยอะๆ เห็นไหมให้เราไขว้แล้วก็ flex ไหมงอ เห็นไหมแล้ว internal ด้วย internal แล้วก็ hip flex ด้วย ด้วยกัน แล้วก็ยังอะไรอีก adduct ด้วย สาม ทิศทาง เพราะว่านะเรา adduct เข้าไปช่วยยืดไปข้างหน้านะไขว้อย่างเงี้ยปึ๊บหรือถ้าถ้าอะไรท่ากอดแล้วเฉียงหรือท่าอุ้มลูกมันพวกนี้จะตึงหมดครับนั้นการที่เรายืดตรงนี้จึงขึ้นอยู่กับลักษณะจุดเกาะต้นเกาะปลายของเขาเห็นไหมนะสะโพกนี่สำคัญนะนะเพราะคนไข้มาส่วนใหญ่นี่มาหาเราด้วยอาการกลุ่มสะโพกเยอะมาก ถ้าเราเข้าใจกล้ามเนื้อทั้งรอบทั้งหมดเขาเนี่ยเราก็จะรักษาเขาได้ง่ายแค่นั้นนะโอเคสงสัยตรงไหนไหมชื่อไม่ซีเรียสนะตรงนี้เราแต่จำให้ได้ตัวนี้มัดนี้
อ่า
piriformis อยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ external rotator ส่วนไอ้ obturator externus internus gemellus inferior superior ก็จำได้ก็ดี quadratus femoris จำได้ก็ก็ไม่ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ ให้รู้ว่ามันอยู่กลุ่มไหนนะครับ ก็ได้ไปกี่มัดหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ตรงนี้เกือบยี่สิบมัดนะสิบกว่ามัดขึ้นนะ